ก่อนดีกว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหหายไปจากหน้าจอเยอะเลย
เอาอีกแล้วใครอะหลายคน
เยอะพี่นี่แหละ
อ๋อเออเออว่ะเขาก็เห็นกันอยู่
เห็นบอกเรา
เยอะแยะเลยอย่าให้ต้องบอก
เห็นบอกว่าเราเคยเราเราเคยให้สัมภาษณ์ไง
หาเรื่องเห็นไหมหาเรื่องแล้วหาเรื่อง
มาเหมือนเราเราเคยให้สัมภาษณ์ไงว่าเราจะแบบเบรกเบรกจะงดไ
จะงดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วงดไปจริงๆแล้ว
ก็
ป
เป็นปีแล้ว
ก็เบรกจริงๆค่ะแบบว่าก็เบรกมาตั้งแต่เอ่อปลายปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ พอเสร็จละครเรื่องนั้นไปอะไรเงี้ยก็ เอ่อเบรกมาเกือบสองปีแล้วเนาะเกือบสองปีแล้วตอนนี้ก็มีกำลังมีผลงานแต่ว่าพอกำลังรอเปิดกล้อง
อืม
พูดไม่ได้อยากพูดแต่พูดไม่ได้เขาไม่พูดเพราะเซ็นสัญญาไว้
อืม ค่ะ
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวถ้าพูดแล้วเขาไม่เอาเราเล่น
เออ
อันนี้เป็น
แต่เป็นภาพยนตร์เหรอคะพี่พลอยหรือเป็น
ก็ก็คือกลับมากลับมารับ
ก็เป็นเอ่อ
ละคร
เป็นเอ่อภาพยนตร์หนึ่งค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์หนึ่งแต่ซีรีส์เดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อะไรเงี้ยแต่ซีรีส์ก็คือจะไปเอ่อรับเชิญก่อนส่วนเรื่องภาพยนตร์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
อ่า ค่ะ อืม
สิ้นปีนี้อันนั้นแหละที่เขาบอกไม่ให้พูด
อื
อืม
ม
ก็รอก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราพูดได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเพราะตอนนี้เขาเพิ่ง
เออครับ
cast พลอยต้องไป cast แล้วก็พลอยเพิ่งได้แล้วก็ทีนี้เขาก็จะ
เออ อืม
cast นักแสดงอื่นๆที่เหลืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มี
จ้ะ
มันก็มีงานอื่นๆเข้ามาเป็นงานหนังนอกอะไรเงี้ยให้เข้าไป cast อะไรเงี้ยทีนี้คือแบบว่าการไป cast เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้นะคะเขาก็ต้องดูว่าความเหมาะสมด้วยแต่พลอยก็รู้สึกตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเราจบบางอย่างเพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบ้างในชีวิตแล้วก็
อืม
อืม
พลอยก็อยู่กับวงการละครมาตั้งแต่อายุสิบสองนะคะแล้วก็ เรารู้สึกเหนื่อยกับ
อืม
กับสิ่งที่ที่เราทำมานานแล้วเราต้องการหาอะไรทำใหม่ๆให้โอกาสตัวเองให้ทำสิ่งใหม่ๆบ้างเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าชีวิตการเล่นละครของพลอยพักหลังมันมันวนลูปแล้ว
อืมอืม
อืม
มันไม่ไปไหนแล้วก็ผู้ชมเนี่ยพลอยฟังเสียงผู้ชมทางบ้านเขารู้สึกว่าเล่นบทแบบนี้แล้ว
อืม
ก็พลอยเล่นได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าเล่นบทที่มันเบากว่านั้นก็โอ้ยง่ายไปสำหรับพลอยเฌอมาลย์อะไรเงี้ยพลอยก็เลยคิดว่าเอองั้นก็พอเหอะตรงเนี้ยเราก็หาอะไรใหม่ๆทำดีกว่า
อืม อืม
งั้นแสดงว่าไอ้สองเรื่องที่ได้ชมกันเนี่ยจะต้องเป็นความแปลกใหม่เลยใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าแปลกใหม่ไหมก็แปลกใหม่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันเหมาะสมกับเราไหมมันก็เหมาะสมมันมันเป็นอะไรที่มันถูกตีความไปอีกอีก perspective นึงอีกอีกความคิดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคือมันก็น่าสนใจพลอยถามว่าพลอยสนใจไหมพลอยสนใจแต่พลอยก็ต้องรอลุ้นว่าในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาจะทำเนี่ยเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องลุ้นอีกทีไงเราเป็นลูกจ้างเราเป็นแค่นักแสดงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องรอลุ้นหน้างานอีกทีค่ะ
อืม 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 ในช่วงสองปีที่พักไปพี่พลอยรู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมคะไม่ต้องเจอบท
มีความสุขมาก
เออ
คือคือละครล่าสุดก็คือพลอยไปตบกันอยู่บนเมนวัดอะ
<laughs>
อืมคือพลอยพลอยแล้วพลอยวันนั้นนะณวันนั้นที่พลอยแบบพลอยถ่ายละครแล้วพลอยเป็นซีนที่ว่าพลอยต้องถูกกระชากหัวขึ้นไป
เออ
ขึ้นไปขอขมาศพแล้วก็ตบแล้วก็โดนด่าแล้วพลอยก็ร้องไห้แล้วพลอยก็โดนผลักกดหัว
เออ
ให้เคารพให้เคารพศพตรงหน้าเมนอะไรเงี้ยคือพลอยรู้สึกว่าพลอยแบบทำไมชีวิตพลอยต้องเล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพลอยไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องของความรุนแรง
อืม เออ ค่ะ
แล้วก็พลอยรู้สึกว่ามัน มันไม่จำเป็นที่ว่ามันต้องรุนแรงขนาดนี้ในในการเล่นละครอะนะ
อืม
แล้วพลอยรู้สึกว่าเออ พลอยทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพลอยอยากพลอยเหนื่อยพลอยก็เลยพัก
อืม อืม
พักก็ หาความสุขกับตัวเองก่อน
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าหมดไฟแล้วอ่ะก็ไปท่องเที่ยวไปดำน้ำเป็นคนกลัวน้ำก็อ่ะไปเรียนว่ายน้ำไปดำน้ำจนหายกลัวไปเดินทางแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำคือการพักผ่อน
อืม อืม
ขี้เกียจบ้างนอนอ้วนอยู่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายนี่คือแบบชอบออกกำลังกายมากตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้พักผ่อนอีกแบบ
<laughs> อืม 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 อืมอืม
เหงาไหมก็มีเหงาก็มีคิดถึงอะไรเงี้ยแต่พลอยแค่รู้สึกว่าณจุดหนึ่งเราแบบเฮ้ยเออมองตัวเองเมื่อก่อนนี้เราแบบ
อืม อืม
นู่นนี่นั่นนี่ทุกวันเลยเนาะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอะไรเงี้ยแต่พอมันมีความความว่างเปล่าได้เข้ามาในชีวิตบ้างให้เราได้แบบเออ
เออ เออ
โล่งๆบ้างอ่ะพลอยรู้สึกว่ามันก็เป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งซึ่งซึ่งพลอยก็มีความสุขในจุดที่พลอยอยู่อะค่ะ
เออ อย่างตอนต้นพี่พลอยบอกว่าอาจจะต้องช่วงนี้มีการ cast งานต่างๆหลายคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยพลอยเฌอมาลย์
ใช่
cast งานอะไรเงี้ย
อุ้ยเป็นใครก็ฮอลลีวูดเขาก็ต้อง cast กันหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าคนหาเจงไม่ไม่ชินอะนะคะว่าแบบเอ้ยเป็นนักแสดงมาแบบยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีแล้วเธอต้อง
เออเออเออ ค่ะ
cast หรอมันต้อง cast เขาก็ต้องดูเพราะว่าใช่ว่าเราเก่งแล้วเราจะไปเหมาะสมกับบทบทนั้นหรือเปล่าเขาก็ต้องดูหน้างานอีกที
ครับอืมจ้ะ อ่า
มั่นใจแค่ไหนคน
อืม
ตื่นเต้นไม่มั่นเลยโอ้วัน
เรา
<laughs> เออ
ถามโน้ตดิเหงื่อแตกมือสั่น
ไม่มาก
เพราะว่าเรา
จำบทไม่ได้ด้วย
เราก็ผ่านงานภาพยนตร์มาเยอะพอสมควรตั้งแต่อยู่ใน
เออ
มัน
วงการมา
คือมันเหมือนมันผ่านมาเยอะแต่ผ่านผ่านมาเยอะแต่มันก็ยัง
อืม
มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำอ่ะคือถามว่าผ่านเยอะไหมก็ผ่านมาเยอะแต่มันก็มีหลายอย่างที่อยากทำแล้วมันก็ไม่มีโอกาสได้ทำ
เออ อืม ค่ะ เออ
แล้วก็เออในการ cast เราก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นเออแบบเป็นคนตื่นเต้นอ่ะเป็นคนแบบ
ค่ะ เออ
คือเหมือนจะมั่นใจแต่แอบไม่มั่นใจแล้วรู้สึกว่าอุ้ย
อืม อืม
จะได้ไหมจะทำยังไงจะจะจะยังไงจะตีความยังไงมันเหมือนแบบเป็นการแบบ
เออ
challenge เราตลอดเวลาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าทีมงานคาดหวังด้วยไหมครับพอเป็นพี่พลอยเดินเข้าไปอะไร
พลอยไม่ได้พลอยไม่คิดว่าเขาคาดหวังอะไรกับพลอยเลยนะพลอยคิดแต่ว่าเอ๊ะ
เออค่ะ
เราจะทำได้ไหม
อ่า
เราไม่คิดว่าเขาจะคาดหวังอะไรกับเราคือตอนไม่คิดอะไรงั้นคิดแค่ว่า
อืม
จะทำยังไงจะเล่นยังไง
ค่ะ อืม
จะจะอ่านบทแล้วตีความออกมาในเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ถามว่ายอมรับไหมยอมรับแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรก็มันเป็นเรื่องปกติแต่อย่างน้อยมันมีโอกาสได้ไปแคสงานมันก็เป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยที่เรายังมีโอกาสอยู่
อืม อืม
มันเหมือน
ค่ะ
อันอันนี้ผล
ปลุกไฟในตัวเองเลยใช่ไหมครับพี่ออยมันเหมือนปลุกไฟในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ มันเออมันปลุกไฟมันปลุกไฟมันตื่นเต้นไงงั้นเหงื่อออกจำบทไม่ได้บอกเขาเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง
เออ
นั่งนั่งอยู่ก็แบบแพ้
ผล เออแล้วแล้วผลผล
เออแล้วมัน
ผลมันจะออกมาเมื่อไหร่ครับที่แบบว่ารู้ตอน
อ๋อได้แล้วมีมีมีได้เราเรื่องนึงค่ะแล้ว
อ๋อได้
เออ
อ๋อ
ก็ส่วนเรื่องอื่นก็มีแคสสองสามเรื่อง
อืม
ใช่ก็มันก็จะมีแบบหนังนอกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เขาก็มีแบบ หนังมาเยอะในในเรื่องของแบบออนไลน์นะคะมันก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา
อืมอืมอืม ครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นค่ะมันแบบอย่างน้อยเราได้มีโอกาสอะไรเงี้ยก็สนุกดี
เท่ากับว่าเราตอนนี้คือเราชาร์จแบตได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาลุยงานเต็มที่แล้วตอนนี้
พร้อมแต่เขายังไม่พร้อม
อืม
พร้อมเถอะแม่
ฉันรออยู่
พร้อม
พลอยพร้อมพลอยพร้อมพลอยพร้อมคือถามว่าตอนนี้พร้อมพร้อมพร้อมเลยพร้อมเลยเพราะว่าเราพักมานานแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็แบบ
พร้อมแล้ว
เออ เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะพลอยพลอยมีความพลอยหาพลอยเติมพลังบวกมาเยอะอ่ะแล้วพลอยรู้สึกว่าพลอยพร้อมที่จะกลับมาแบบลุยอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเวในต่างประเทศได้ก็ที่ถูกใจพี่พลอยแล้วใช่ไหม
จริงๆจะอันที่ไหนก็แล้วแต่แต่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองทำพลอย happy จะประเทศไทยหรืออะไรประเทศไทยก็เล่นไม่ไม่ไม่เล่นหนูเล่นดีถ้าเสนอมาก็เล่นแต่ว่าถ้าเสนอมาแบบก่อนหน้านี้ก็มีแบบละครเสนอมา แต่ก็มันเขาก็บอกว่าคิดว่าที่บอกว่าจะออกจากวงการอะ ออกจริงหรือว่าหรือว่าสร้างกระแสข่าวบอกไม่ อย่างแรกเลยพลอยไม่ได้ออกจากวงการค่ะพลอยแค่ถอยออกมานิดนึง เคยแค่ช่องแบบสามห้าเจ็ดเก้าละครเนี่ยพอก่อนค่ะ แต่ว่าทีวีซีรีส์อะไรเงี้ยโอกาสภาพยนตร์พลอยยังรับอยู่ แล้วก็ พลอยพลอยไม่อยากเล่นละครที่ใช้ความรุนแรง หนึ่งความรุนแรงสองคือทำร้ายร่างกายกันอะไรอย่างงี้พลอยไม่อยากเล่นอะไรแบบนั้นแล้วแบบที่แบบว่ารุนแรงมากที่มันไม่ให้อะไรคนดู กลับไปส่งเสริมส่งเสริมและสร้างความฮึกเหิมให้กับคนอีก ซึ่งพลอยไม่อยากไม่อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วพลอยพลอยขอเลยพลอยกราบละมันก็ยังมีงั้นอยู่ เล่นบทเลยค่ะพี่วิดีใจเลยคิดถึงละ อ่าสามีภรรยาอ่ะตบกันแยกอ้าว ไม่อยากไม่อยากไม่อยากอะไรไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือประกาศแล้ว
แสดงว่าถ้ามีบทแนวนี้มาน้องพลอยก็ต้อง say no
คือให้เล่นเป็นอะไรก็ได้เล่นเป็นคนใช้ก็ได้แต่ไม่ขอความรุนแรงคือแบบพลอยพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่สนับสนุนในเรื่องการใช้ความรุนแรงอะค่ะ
แต่นางเอกไม่ต้องเป็นก็ได้ แต่ขอบทดีๆบทจึ้งๆ
เป็นอะไรก็ได้เป็น
แม่อยากเล่น
เป็นตัวอะไรก็ได้ อยากเล่นคอมแล้วคนบอกว่าหน้าเราไม่ขำ
ต้องมา
คือ คืออยากเล่นบทอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างละครละครอุ้ยขอโทษค่ะอย่างละครซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันแบบสังเกตดีนางร้ายอ่ะผูกเขาแบบ เขา เขาเขาแย่งสามีกันแกล้งกันคือ คือแย่งสามีฆ่ากันแทบตาย The World of the Married เงี้ยที่พี่แอนกำลังจะเล่นเป็นเวอร์ชันไทยเงี้ยเห็นป่ะว่าเขาไม่มี แตะเนื้อกันเลยนะ แม้แต่เมียน้อยไม่ไม่มีมาอย่างนี้เมียหลวงไม่มีแม้แต่แตะไม่มีแม้มีแต่แบบด่ากันเชือดเฉือนกันด้วยแบบว่าวาจาและสมองอะไรเงี้ยพออยากเล่นอะไรแบบนั้นมากกว่ามันแบบมันดูขนลุกอ่ะเฮ้ยอะไรเงี้ยเออแต่ไม่ใช่แบบเอออะไรแบบ
ตบกันนี่ไม่เอา
เอ อจิกหัวดึงหน้าดึงนมกันไม่เอาไม่เอา
เอาแบบได้เอาแบบได้งัดความสามารถกับประสบการณ์เรา
จกตา
เข้ามาเล่นเข้ามาใส่ดีกว่า
ใช่
เพราะเหมือนตลอดเวลาเราอยู่ในวงการ
พออยากให้พออยากให้แบบวงการละครไทยเดินหน้าค่ะ ซึ่งมันควรจะเดินหน้าได้แล้วอ่ะ
เพราะเราอยู่มาตลอดตั้งแต่เด็กก็คือมันก็ตกมาตลอดนะพี่
ใช่แล้วพลอยก็เบื่ออะไรรีเมคอุ้ยนั่งละเมื่อยพลอยก็เบื่อละครรีเมคเนาะเราอยากได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะพลอยขออีกเรื่องหนึง
ค่ะ
อัปเดตกันนิดนึงดีกว่าจงหัวใจ
ค่ะ
ความรักยังไง
สวัสดีค่ะ
คิ้วกราวคิ้วกราว
ค่ะสบายสบายดีค่ะ
สีชมพูสดใส
ยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ไหม
ยังดีอยู่ยังได้อยู่
เอ้ย ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ยังไม่เลิก
เออ
<laughs> ก็ ก็อืมไม่ยังดีอยู่แต่ว่าก็ตามตามนิสัย
อ่าไม่ค่อยลง
ไม่ไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยชมไม่ค่อยอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเราเราชอบอยู่อย่างอย่างอย่างนิสัยเอาจริงชอบอยู่อย่างเงียบๆไม่ชอบให้คนมาโฟกัสมากมันมันรู้สึกว่าเขิน
เออ อ่าฮะ อ่า
เขินแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วตัวน้องเองเขาก็ยิ่งเป็นคนแบบ introvert แบบคือแบบเก็บตัวแล้วเขาไม่ชอบให้ใครมาจ้องเขาหรือว่ามาจับมามาจับจ้องอ่ะเขารู้สึกเกรงซึ่งอันนี้เราพอเข้าใจได้เพราะว่าเวลาเราเราอยู่กันแค่สองคนเราก็มีความสุขแต่เวลาใครมาแบบพูดถึงเยอะๆเอาไปลง Twitter หรือเอาไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ้ย อืมความรักมันไม่ได้อยู่กันสองคนแล้วความรักมันกลายเป็นเรื่องเรื่องสนุกของคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาให้มันพอดีแต่ถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิด
อืม
เปิดมากไหมก็ไม่ได้แบบทำให้มันเวอร์เกินหรือว่าแบบต้องมานั่งลงคลิปลง Happy Birthday Happy Valentine นะอย่างงั้นอย่างงี้แต่มันมีเพราะว่ารู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ้าใครนานๆทีถามไถ่ก็จะบอกว่ายังโอเคอยู่นานๆทีโพสต์รูปให้เขาเห็นบ้างแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเยอะเกินอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างอย่างพลอยพลอยใช้ชีวิตก็คือในโซเชียลมีเดียนะคะพลอยใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเองพลอยไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อความสุขของคนดูหรือคนอื่นเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ โพสต์ภาพหรือทำอะไรเพื่อให้คนอื่นประทับใจหรือหรือหรือทำในสิ่งที่คนในโซเชียลมีเดียต้องการอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือสิ่งที่พลอยเป็นอยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพแต่ว่าถ้าวันนี้สัมภาษณ์เดี๋ยวเออเดี๋ยวโพสต์แล้วกันนิดนึง
เป็นภาพ insert
เพราะว่าเพราะว่าการเพราะว่าการการการเงียบของคู่เรามันกลายมันกลายเป็นว่ามันมีอักษรย่อออกมาแล้วเขาโยงมาถึงเราว่าแบบอุ๊ย
<laughs> เดี๋ยวโพสต์ก็ได้ จะเอายังไงอะ ใครใครเอ้ยมีเหรอมีเหรอมีใคร
เออความรักยังดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนอักษรย่อ
โอ๊ยคนเราก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะ
เออ
คนเราก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ตีกันบ้างโหเป็นผู้หญิงยิ่งแหมแบบบางทีอยากอยากจะแบบ นิ้วจกตานึกออกไหมมันก็คือแบบมีความเป็น คือเราเป็นแบบเป็นเป็นผู้หญิงอะมันก็จะมีความตะเงาะตะแงะแง้วแง้วหรือมีมีความเป็นเสือใส่กันบ้างคือมันผู้หญิงอะมันมีบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่เราทะเลาะกันหรือมีอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอามา
ลง
มาทะเลาะกับโซเชียลไง
อืม
อยู่ก็อยู่กับสองคนตีก็ตีกันเองคือดีก็คือดีกันเองก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่น้องพลอยต้องเป็นคน ยอมน้องเขาไหมเอ่ย
คือด้วยความเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องยอมแต่ตอนหลังเนี่ยก็พลอยก็มีพลอยไม่ยอมแล้ว
เออ
เอ้าทำไมอ่ะ
พลอยรู้สึกว่าการที่เราเป็นความรักกับใครก็แล้วแต่ความรักมันควรจะเท่าเทียมกัน
อืม
อ๋อ
ควรจะแฟร์ซึ่งกันและกันซึ่งพลอยเป็นผู้ใหญ่กว่าพลอยอาจจะ มีประสบการณ์มากกว่าแล้วเราก็จะ เสียสละให้เขาเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นเด็กแต่ตอนนี้พลอยคิดว่ามันไม่มีการเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วล่ะมันต้องเป็นความยุติธรรมซึ่งกันและกันก็คือก็ต้องสอนเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างน้องเขาเขางงไหมครับว่าแบบอ๋อพี่ทำไมเมื่อก่อนพี่พลอยยอมได้แล้วทำไม
ยอม
เออ
ก็เหมือนเขาก็ก็มันก็เขาก็มี
อันนี้ยอมไม่ได้เลย
มีมีมีงงนิดหน่อยแต่เราก็อธิบายเขาฟังคือเขาเด็กกว่าบางทีเขาประสบการณ์ไม่เยอะก็ต้องอธิบายเขาฟังอะไรเขาก็เข้าใจเป็นคนเข้าใจง่าย
อืม
ค่ะก็จริงๆเราก็มีปัญหามันมันเพราะว่าพลอยสนุกดีนะพลอยแบบเหมือน เหมือนมีเพื่อนอ่ะมีเพื่อนแล้วก็แบบคนรู้ใจอะไรเงี้ยบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่หรือเปล่า
เออ
มีนะแบบไปไปเมืองนอกก็ถามว่าลูกสาว
เออ
เออ
มีมีจริงเหรออันนี้จริงเหรอ
ไม่จริงเหรอ
<laughs> มีมีแต่ว่า
แล้วพี่พลอยตอบไปว่าอะไรอ่ะ
ยิ้มใช่ <laughs> ไม่เพราะว่าเพราะว่าเราเราอย่างอย่างอย่างคนเมืองนอกเงี้ยอย่างอย่างผู้หญิงวัยอย่างเราเงี้ยเขาคือมันมีมีลูกสาวโตเงี้ยเป็นเรื่อง
เออ
ค่ะ
ปกติ
เออ
อืม
ก็คือต้องมีตั้งแต่อายุแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็ไปไหนกับเขาบางทีเขาก็คิดว่าโอ๊ยจะ sister ก็ไม่น่าจะใช่เพราะดูห่างกันก็แบบโอ๊ยลูกสาวเราก็หันไป
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนโดนไม้จิ้มก้นอะ
ไม่ไม่หน่อยใช่ไหมไม่หน่อย
หน่อยไหมพี่เออหน่อยไหมพี่
ค่ะ
ไม่หน่อยใช่ไหมฮะ
หน่อยไหม
ไม่หน่อยก็มันมันเป็นเรื่องจริงอะเราเราห่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมองเป็นเรื่องตลกไปอะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันก็ขำอะก็คือทำไมเราจะปฏิเสธว่าเราเรายังเด็กอยู่เหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็คือความจริงเออเราดูเหมือนผู้ปกครองเขาได้ก็คือเรื่องจริงอะไรเงี้ยก็ตลกอะไม่
อืม เออ
เป็นความรักที่ทำให้พลอยดูสดใสมากครั้งนี้แล้วจริงๆตัวพลอยเองคาดหวังกับมันไว้เยอะไหมคะกับความรัก
ได้คิดอะไร จะคาดหวังอะไรอะคาดคาดไม่เคยได้สักอย่าง
เนาะ
เออ
ก็ไม่คาดเนาะ
ไม่คาดไม่คาดก็คือถามว่ามีความสุขไหมพอมีความสุขมากเพราะว่ามันมันลงตัวมันสบายแล้วก็ไอ้การไม่คาดหวังเนี่ยแหละมันเลยทำให้มีความสุขเพราะว่า
อืม อืม
อืม
ชีวิตพลอยพลอยไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วแล้วพลอยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดหวังกับใครด้วยพลอยไม่มีคาดหวังกับตัวเองยังคาดหวังไม่ได้เอาอะไรกับตัวเองไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าถ้ามันมันความรักมันดีก็ให้มันดีไปเรื่อยๆมันก็เดินทางกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ต้องแบบขรุขระบ้าง bumpy บ้างเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตหรือว่าบางคนคิดว่า ชีวิตดีมีความสุขแล้ว ได้แต่งงานเหมือนในแบบภาพยนตร์ดิสนีย์แล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเจอเรื่องจริงก็คือความเจ็บปวดใช่ไหมชีวิตคู่มันไม่ได้แบบ happy ending มันก็เป็นอย่างนี้ไปอะค่ะเรื่อยๆแต่พลอยว่าอย่างน้อยช่วงเวลานึงที่เราอยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ดีมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ที่พลอยอย่างน้อยพลอยเป็นมนุษย์คนหนึ่งพลอยยังได้มีความรู้สึกตรงนี้อยู่พลอยรู้สึกว่าพลอยโชคดี
อืม
เออจะถามไหมชอบผู้ชายอยู่ไหมชอบอ่ะตอบ
อ่ะ จบนะ
ไม่กลัวไม่กลัวเขาหึงเหรอไม่กลัวเขาหึงเหรอ
จบ จบ นะเขาก็ชอบผู้ชาย
เออ
เออ
หึงเหมือนกันหึงทั้งคู่หึงไปหึงมางงกันเอง
เออ
เออ
พูดง่ายๆว่าเราเปิดกับเรื่องความรักอยู่แล้วทั้งหมดใช่ไหม
เรา open อยู่แล้วเนาะแม่
ค่ะ open ค่ะพลอยเขาก็
อืม
open เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพลอยแบบพลอยไม่ชอบผู้ชายแล้วนะพลอยยังมองผู้ชายเป็นแบบ เป็นแบบ อะไรที่น่ารักแบบเออเห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารักแต่ว่ามันอันนี้มันคือเรื่องของบุคคลแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่คิดเลยว่าเราจะคบผู้หญิงอะเนาะ
ยังกรี๊ดอยู่ ค่ะอืม อืม
ในนี้มันพลอยถ้าถามว่าพลอยดูเอ้ยพลอยเป็นอะไรพลอยพลอยก็ยังเป็นพลอยเหมือนเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่พลอยไม่ได้แบบ แหมเดินมาแบบเจ้าหาอะไรอย่างเงี้ย เออกระโปรงก็ยังใส่แบบใส่บราใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆคือแบบทุกวันนี้แย่งเสื้อผ้ากันใส่เนี่ยสองคนเนี่ยตี
อืม
ค่ะ
กันจะตายแบบว่า
เออ อืม
<laughs> ตีกันจะตายก็คือมันมันมันก็เป็นเรื่องของของบุคคลมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าเอ้ยปฏิเสธว่าเอ้ยเราไม่ชอบผู้ชายแล้วไม่
ครับ
มันก็เราก็ยังชอบผู้ชายเรายังมองผู้ชายเหมือนเดิมแล้วเราก็คิดว่าเราก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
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 อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เบื่อไหมมัมแบบเวลามีอักษรย่อออกมาทีไรมันมันต้องเอ่ยชื่อ
เอามีอะไรอ่ะ ก็บอกพูดชื่อจริงมาเลยเหอะจบจบก็รู้อยู่แล้วฮะยังไง
มันมันต้องเอ่ยไม่ไม่มันต้องเอ่ยชื่อเราทุกทีเลยมันต้องเป็นพลอยเฌอมาลย์ทุกที
ว่าอะไร
ถูกโยงมา
พชม
เลย
ตลอดอะไร
อะไรเงี้ย
ใช
อย่างเงี้ย
่
ดาดาราอะไรดาราสาวใหญ่อดีตช่องน้อยสีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ถูกโยงตลอด อ่ะ นางเอก
เออ
อ่าเออ
นางเอกชิคไหมนางเอกสุดชิค
สุดชิคใครวะแกเดาผิดเปล่า
ทำไรไม่รู้
เออก็เขาก็เขาโยงเป็นพลอยเฌอมาลย์กัน
ทำอะไร นางเอกสุดชิคทำอะไรหรอ
เขากับใคร
เลิกแฟนหมดไป
ใช่เหรอเธอคนอื่นเปล่าเขาเลิก
เออ อ่ะยืนยันยืนยันนิดนึง
มีคนเลิกกันเยอะแยะไหม
เออว่า
โอ๊ยใครบ้างคะพลอย
เอ
ไม่รู้
อพลอยใครบ้างพลอยแม่ยังไง
โอ้โหหนูลั่น
ลั่นเฉย ลั่นเฉยโอเค
โอเค
ลั่น
โอเค
ขอบคุณ
ไม่โอเคเอา
โอเคค่ะ
ไม่ลั่นแล้วไม่ลั่นเดี๋ยวเข้าเรื่อง